分早いな。どうだ、私と模擬戦してみるかい？朝食前のいい運動になるよ。
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยกับในเกม โค้ดเกียร์การปฏิวัติของ Lelouch Lost Story นะครับในช่วงนี้เนี่ยจะเจอผมอัพคลิปเรื่อง patch บ่อยนะครับเพราะว่า เดือนนี้เนี่ย patch เยอะมากเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามันอยู่กึ่งกลางระหว่างบทสุดท้ายของ Rose Zero Head เนาะแล้วก็จะอยู่ในช่วงที่ ใกล้ถึงบทใหม่แล้วก็คือบทของ R2 นะครับน่าจะเรียกได้ว่าเป็นซีซั่น2ที่หลายคนรอคอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เนื้อหาที่จะมีการเพิ่มเติมในอนิเมะซีรีส์ไหมแบบมีการเสริมพอโคอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาเป็นว่าผมมารอลุ้นเนื้อเรื่องใหม่อยู่นะแต่ก่อนจะถึงเนื้อเรื่องใหม่เนี่ย เราก็ต้องมาลุ้นแต่ละ patch ก่อนที่จะมา เพราะว่าไอ้เนื้อเรื่องใหม่อ่ะมันมาวันที่27เนาะ ส่วนวันที่20เนี่ยก็จะมี patch ใหม่มาอีกแล้วก็ในระหว่างที่ผมอัพคลิปอยู่เนี่ย ก็อยู่ในช่วงแคมเปญของ ต้อนรับเนื้อหาบทที่2เนาะก็คือที่มันจะมีภาพโปรโมทเป็น มีคารี่ตัวร้ายหลักเลยตัวร้ายหลักของซีรีส์นี้แล้วก็จะมีตัวเอก2คนก็คือ ตัวเอกชายจะชื่อมาริโอนะส่วนตัวเอกหญิงเนี่ยจะชื่อมายะนะครับแล้วก็จะมีหุ่นใหม่ ตรงกลางนะครับหุ่นสีขาวๆสีฟ้าๆนะครับ จะมีชื่อว่าเพนดูลัมนะครับ ถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยจะมีหุ่นของคารี่ด้วยที่ชื่อว่ามาดารานะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามาดาราในที่นี้เนี่ยจะเป็นร่างใหม่ไปเลยหรือว่า จะเป็นร่างเดิมที่เราได้เห็นในบทสุดท้ายของ R1 นะครับ แต่คิดว่าร่างใหม่อะนะเพราะว่าเราก็เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ค่อยไปลุ้นในเนื้อเรื่องเอาแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครได้ดูเนื้อหาใน บทที่4แล้วเนี่ยจะรู้ว่าคารี่ก็ตามมาที่ Area 11ด้วยนะครับ โอเค แคมเปญ พีต้อนรับ แคมเปญต้อนรับ R2 เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากครับก็ผมเลยไม่ค่อยทำคลิปอัพ patch นะฮะเพราะว่า มันก็มีแค่เราลงด่านประจำวันมีลง stamina เพียงครึ่งเดียวมันก็มีแค่นั้นแหละแล้วก็มีจำนวนรอบเพิ่มอีก2รอบเป็น5รอบนะครับ ก็เป็นอีเวนต์แบบเก็บทรัพยากรเก็บ ไอ้นกกระดาษเพื่อไปแลกของมีแค่นั้นเลย ซึ่ง ของเนี่ยมันก็มีจำพวก จี้4ดาวจี้3ดาวอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเนี่ยมีจี้4ดาวจี้3ดาวแล้วก็กล่องคิ้วนะครับ เพราะงั้นมันก็เลยไม่มีอะไรมากครับถ้าเกิดมันมีตัวละครใหม่อะไรเงี้ยผมถึงมาทำคลิปซะมากกว่านะครับ ไม่หรอกช่วงนั้นเนี่ยผมยุ่งกับการ ทำแปลด้วย
エリア11にいるとあいつ。
思い出すね。
ผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคอย่างน้อยผมก็ประกาศในชุมชนไว้ก่อน
いや、今のは忘れてくれ。
โอเคเอาเป็นว่าเราจะมาพูดถึง patch ใหม่ที่จะมาวันที่ 20 นะครับมาตอนบ่าย 3นะ ก็จะเป็นอีเวนต์การลุกลามของไนท์แมร์ซีน 9นะครับ ซึ่งเอาจริงๆผมทายไว้หลายแบบนะก็คือ ในตอนแรกในบทที่ 4 ถ้าเกิดใครได้ดูอ่ะผมก็ทายว่าเป็นบูไลซีโร่ของ ก็บูไลซีโร่แหละแต่มันจะเป็น ไอหุ่นที่โผล่มาตอนที่ 6 ของเกมมั้งเอ้ยตอนที่ 6 ของแอนิเมชันที่ว่า แขนมันพังไปข้างหนึ่งใช่ไหมเลยต้องใช้แขนของแซทเทอร์แลนด์ตัวนั้นแหละ แต่ว่าสรุปไม่ใช่นะครับเป็นตัวในอีเวนต์ว่ายน้ำแทน เผื่อใครไม่รู้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเป็นว่าอีเวนต์เนี่ยมันจะมาตอนวันที่ 20 กรกฎาคมตอนบ่าย 3นะฮะแล้วก็สิ้นสุดวันที่ 27 ตอนบ่ายโมงนะครับ และเนื้อหารายละเอียดก็ไม่มีอะไรมากมันเป็นอีเวนต์ของคนที่มีกิลด์นะครับคนที่มีกลุ่มอัศวินก็คือคนที่มีกิลด์นั่นแหละนะครับโดยอีเวนต์เนี่ยมันจะแบ่งเป็น2 session หรือ2จะเรียกว่าไงเรียกว่าประมาณ2ประเภทแล้วกันก็คือมันจะมีประเภทแบบบุคคลน่ะประเภทบุคคลก็คือทำคะแนนให้มากที่สุด ต่อ1รอบคุณก็ได้เหรียญกิล ไอเหรียญสีม่วงๆเนี่ย มากที่สุดเท่าที่คุณทำได้อารมณ์ประมาณนั้นสมมติว่าคุณทำได้1ล้านแต้มแบบรอบเดียวคุณก็ได้ทั้งหมด 2,000 กว่าเหรียญน่ะ เอาไปแลกใน ร้าน guild shop ได้อะไรเงี้ย แล้วก็จะมีแบบที่มันทั้งกลุ่มช่วยกันทำอ่ะที่ว่าเก็บคะแนนให้ถึง70ล้านนะครับ คุณก็จะได้ หุ่นใหม่ชิปพร้อมแล้วก็ตั๋วกาชานะครับโดยหุ่นในคราวนี้เนี่ยจะเป็นเกะขะของ โคลเวอร์ชันก็คือมันเป็นเกะขะของกลุ่มพิสมาร์คมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ คืออันนี้ผมอ้างอิงตามอีเวนต์ว่ายน้ำนะเพราะว่าหุ่นตัวเนี้ยมันโผล่มาตอนอีเวนต์ว่ายน้ำนะครับแต่ว่าหุ่นในอีเวนต์ว่ายน้ำเนี่ยมันจะมี air glide ติดหลังด้วยแต่ หุ่นในครั้งเนี้ยไม่มี air glide นะ ซึ่งผมก็ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับหุ่นนี้มาพอสมควรแต่สรุปคือไม่มีข้อมูลเลย <laughs> ผมว่าเก๊กขามันมีหลายเวอร์ชันมากแต่ไอเวอร์ชันของโคเวอร์ชันเนี่ย มันเป็นเวอร์ชัน original ครับ original ของเกมมือถือนะก็เลยไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่ามันเป็นหุ่นของพิสมาร์คนะครับ โดยเนื้อเรื่องของอีเวนต์ว่ายน้ำก็ไม่มีอะไรมากคือน้องไลล่าเนี่ยเขาโดนตามล่าโดยกลุ่มพูตอนใช่ไหม ทีนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ไลล่าไปเที่ยวทะเลกับ พี่ของจะเรียกว่าพี่น้องแล้วกันพี่น้องของไลล่านะครับซึ่งคนที่พาไปเที่ยวเนี่ยก็คือตัวโอดิซุส บางที่เรียกโอดิเซอุสเนาะแต่ผมขอเรียกโอดิซุสแล้วกันนะ ซึ่งโอดิซุสเนี่ยเขาเป็นเจ้าชายลำดับที่หนึ่งเนาะลำดับที่หนึ่งของเรียกได้ว่าพี่คนโตอ่ะ ซึ่งโอดิซุสเนี่ยเขาถ้าเกิดใครอาจจะไม่รู้จักเนี่ยเดี๋ยวใส่รูปให้ดูโอดิซุสเนี่ย สำหรับผมก็คือเรียกได้ว่าเขาเป็นทุกอย่างให้ พี่น้องแล้วนะไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ อันนี้ผมอ้างอิงจากมังงะของ Of the Reflection นะแล้วก็จะมีเป็นแบบเป็นเจ้าภาพงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นไปงานพิธีเปิด Nightmare ของ Knight of Round อะไรเงี้ย หรือว่าไปงานแต่งของ จะเรียกว่าไปงานแต่งก็ไม่เชิงดิเรียกว่าเป็นเจ้าบ่าวของ องค์ฮ่องเต้อะไรเงี้ยอันนี้คือแอบ spoil ไหมเนี่ย แต่การ์ตูนมันก็ผ่านมาหลายกว่าปีแล้วนะ <laughs> ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าโอดิซุสที่ไปเที่ยวทะเลเนี่ย ก็เลยชวน Knight of Round เนี่ยมาเที่ยวทะเลด้วยจริงๆไง Knight of Round มาในฐานะอารักขาอะไรแบบเนี้ยแต่สุดท้ายก็มาเที่ยวทะเลกันหมดนั่นแหละมีแค่นั้น ทีนี้หน่วยพลูตอนก็มาถึงที่เกาะส่วนตัวของโอดิซุส แล้ว ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ มันมี Nightmare มาช่วยเหลือครับซึ่งก็คือไอ้เครื่องนี้แหละไอ้ Nightmare ของ ไอ้ตัวเกะขะของโคเวอร์ชัน ซึ่งเอาจริงๆผมอยากได้แบบมีปีกมากกว่านะแต่ไม่มีปีกก็ไม่เป็นไร เห็นหลายคนบอกว่าตัวเนี้ย C2 ขับแล้วจะได้ skill level up ส่วนตัวผมคิดว่าไม่นะ ผมคิดว่าไม่ 100% อ่ะเพราะว่ามันมีชื่อกำกับว่าของโคเวอร์ชันอ่ะ ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นหุ่นที่มี skill ดีกว่าเกะขะปกติ เพราะว่ามันมีปืนนะเนาะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันว่ามันเป็นยังไงแต่คิดว่ามันมีอาวุธเดียวแหละเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วหุ่นตัวแจกอ่ะมันจะมีชิป ไม่ใช่ชิปดิ มันมีอาวุธเดียวแล้วก็มีชิปให้แค่90ชิป เพื่ออัพอาวุธประเภทเดียวแค่นั้นเองอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีเยอะกว่านั้นจริงเนี่ยมันจะเป็นหุ่นตัวแรกที่มี2อาวุธเนาะแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ สำหรับผมโอเค อ่ะเดี๋ยวอธิบายสำหรับคนที่มีกิลนิดหนึ่งคนที่มีกิลเนี่ยถ้าเกิดอยากได้ ตัวหุ่นหรือว่าของรางวัลในการล่าอีเวนต์เนี่ยคุณต้องลงอีเวนต์อย่างน้อย10รอบนะครับอันนี้เตือนแล้วนะ โอเค เรามาพูดถึงตัว boost event กันหรือก็คือนักบินที่มาพร้อมแผ่นเนี่ย ถ้าเกิดคุณสุ่มได้ตัวคาเรนบันนี่นะคุณจะสามารถเอาไป boost คะแนนในการฟาร์มคะแนนได้ฟาร์มคะแนนของ raid boss guild ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงกันว่าคาเรนบันนี่เนี่ยเท่าที่ผมไปหาข้อมูลจากข้างล่างนะมันจะมีเขียนอยู่ คาเรนบันนี่ ถ้าเราสุ่มได้เราจะได้กูเลน3นิ้วนะครับ และคาเรนบันนี่เป็น ประเภทจู่โจมประเภทจู่โจมก็เป็น Knight Type นะครับ เป็นพวกไอคอนรูปหมากที่เป็นตัวม้า ซึ่งประเภทตัวม้าหรือว่า Knight Type เนี่ยจะเกี่ยวกับแต้มเป็นหลัก ก็คือผลิตแต้มแจกแต้ม หรืออะไรก็ตามเกี่ยวกับลดค่า cost อะไรแบบเนี้ย ซึ่ง ของกลุ่มภาคีเนาะ กลุ่มภาคีเนี่ย ขอคิดก่อนว่ามีใครบ้าง กลุ่มภาคีตัวปกติมีทามากิ1ดาวนะครับ มี ไอแนวหน้าปลดปล่อยญี่ปุ่นไม่นับ เพราะว่าตัว2ดาวมีชิบะ อันนี้ไม่นับ เพราะว่าอยู่แนวหน้าปลดปล่อยญี่ปุ่นไม่ได้อยู่ภาคี แล้วก็จะมีตัวของ อาซาฮินะ3ดาวนะครับ อันนี้จะอยู่ระหว่าง2กลุ่ม คืออยู่ภาคีแล้วก็แนวหน้าปลดปล่อยญี่ปุ่น แล้วก็จะมีตัว C2 กินพิซซ่าเนาะ ตัวนี้ผม ถึงแม้ skill จะประหลาดไปหน่อย แต่ผมว่าโอเค เล่นสนุกดีนะครับ แล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่ง ก็คือตัวของ นึกก่อนนะ ใช่ป่าวะ โอเค มันมีแค่3ตัวที่เป็นตัวปกตินะครับ ไปเช็คมาแล้ว เอาเป็นว่าตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่4ของภาคีที่เป็นตัวผลิตแต้มนะครับ ก็ เอาเป็นว่า skill เป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกัน แต่ผมเชื่อว่าคาเรนบันนี่เนี่ยเป็น ตัวละครที่หลายคนรอคอยตั้งแต่เกมเปิด ก็คือกว่าจะมาถึงเนี่ยใช้เวลาประมาณ1ปีกับ นี่เดือน7ใช่ไหม เดือน7ก็อีก2เดือน เพราะว่าตัวเกมมันเปิดตอนพฤษภาคม ก็รอตั้ง1ปี2เดือนเนาะ กว่าจะได้เล่นนะครับ กว่าจะได้เจอนะครับ โอเค ส่วนตัวผมเซอร์ไพรส์นะ เพราะว่า ตอนแรกผมคิดว่าคาเรนบันนี่อาจจะมาตอนเนื้อเรื่องมาในวันที่27เนาะ วันที่27กรกฎาคม แต่ปรากฏว่ามาก่อนเนื้อเรื่องเนี่ย ไม่แน่นะ วันที่27อาจจะมีตัวเซอร์ไพรส์มากกว่านี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ โอเค รายละเอียดก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มันเป็นอีเวนต์สำหรับกิลเนาะ ก็คงต้องรอดู วันที่ patch เข้านะครับ แต่ว่าหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าเนื้อเรื่องบท2เนี่ย มันจะเหมือนในอนิเมะทีวีซีรีส์ไหม ส่วนตัวก็คิดว่าอ้างอิงเหมือนเดิมแหละ อ้างอิงตามอนิเมะทีวีซีรีส์นะครับ แต่ อาจจะมีการเสริมเนื้อหา original แทรกเข้าไปในบางช่วง เพราะว่า ไออนิเมะภาค2เนี่ย มันมีหลายจุดที่พอโคเยอะมาก แล้วมันมีแบบ time skip เยอะเหมือนกันนะครับ คือมัน warp หลายทีมากนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งไอเนื้อหาภาค2เนี่ยมันถ้าเกิดอ้างอิงตามเนื้อเรื่องในเกมนะมันมีการแทรกตัวละครด้วย เพราะว่ามันมีตัวละคร spin-off อย่างกูเรนเฮนก็คือพวกอากางิแล้วก็สาวิตรีเนาะแล้วก็จะมีตัวของ แลนสล็อตเฮนที่มีเรโดกับชูเน่ยังไงสองคนเนี้ยมันมีบทบาทใน R2 อยู่แล้วถ้าเกิดเราอ่านมังงะมาแล้วนะ เพราะงั้นผมคิดว่ายังไงก็มีแหละ แต่คิดว่าโผล่มา ถ้าเกิดกลุ่มแรกๆที่เราจะได้เจอ ก็คืออากางิกับสาวิตรีเดี๋ยวเราจะได้เจอตอน คิดว่าบทที่3บทที่4นะคิดว่า ตามฉบับของเกมนะแต่เอาเป็นว่า คาเรบานี่เดี๋ยวผมค่อยลุ้นใน อีเวนต์ของเกมเนาะในวันที่20กรกฎาคมตอนบ่าย 3ส่วนถ้าถามว่า ถ้าเกิดใครอ่ะได้จริงๆอ่ะสุ่มไปเลยก็ได้ไม่ว่ากันแต่ส่วนตัวผมข้ามนะเพราะว่าเพชรผมไม่เหลือแล้วกดตู้ว่ายน้ำไม่ได้สักตัวเลย หลุด4ดาวหลุดเหล็กก็ไม่มีนะครับ แถมมาช่วงมีแคมเปญ birthday อีก มีแคมเปญ birthday ของซูซาคุเนาะก็เลยกลายเป็นว่าไม่เหลือเพชรเลยนะครับ ก็เลยกะจะหลังจากเนี้ยอาจจะเก็บเพชรยาวๆนะครับแต่อาจจะมีการทำคลิปวิเคราะห์ตู้กาชานะครับ ตู้ไหนน่าสนก็อาจจะกดสัก1โลอะไรแบบเนี้ย1โล10ครั้งอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าตอนนี้ผม ขาดแค่หุ่นใหม่ ตอนนี้มันมีหุ่นใหม่เพียบนะแล้วก็มีหุ่นเก่าที่ยังไม่ครบเนาะแต่ว่าตัวนักบินเนี่ยผมค่อนข้างจะโอเคแล้ว ขาดแค่หุ่นยนต์ตัวใหม่ๆแค่นั้นเอง ถามว่าทำไมผมข้ามตู้นี้เนี่ยก็เหตุผลหนึ่งคือเพชรไม่พออีกส่วนหนึ่งคือตัวหุ่นมันไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะแต่แค่อาจจะเทียบกับกูเรนนิชิกิร่างแรกไม่ได้เฉยๆแต่ถ้ามีก็ดีแต่ถ้า มีซ้ำก็ได้เพราะว่าคุณสามารถเอาคิวที่ได้มาเนี่ยไปอัพ อาวุธใหม่ของกูเรนร่างแรกได้อะไรแบบเนี้ย เพื่อการ มันเป็นการเอาโบนัสแตกอ่ะ แต่โบนัสแตกมันเพิ่ม defense เฉยๆกับจำนวนบล็อกก็เลยผมค่อนข้างเฉยๆ รอกูเลนเซเทนมาเดี๋ยวค่อยว่ากัน กูเลนเซเทนน่าสนใจกว่าสำหรับผมนะ โอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่า ในรายละเอียดของคลิปนี้ ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละ ก็จะมีไม่มีมากก็คือเดี๋ยวสรุปให้ฟังกันมันเป็นอีเวนต์ของบอสกิลนะครับ ก็คือเป็นอีเวนต์สำหรับคนที่มีกิลนะ ก็ ตัวนับไอตัวละครอย่างเราเนี่ยก็คือตัวผู้เล่นเนี่ย มีหน้าที่ก็คือฟาร์มคะแนน สำหรับบุคคลเนี่ยก็คือฟาร์มคะแนนให้ได้ถึง1ล้าน แต่ถ้าเกิดทั้งกลุ่มเนี่ยช่วยกันเก็บให้ถึง70ล้านเพื่อรับของรางวัลนะครับ ลงอย่างน้อย10รอบเป็นอย่างต่ำนะฮะเพื่อจะรับของหลังจบกิจกรรมนะฮะ มีแค่นี้ ส่วนตู้กาชาก็ตามที่เห็นนะก็คือ คาเรบันนี่ คาเรบันนี่นะ แล้วก็ตัวของกูเรนนิชิกิ3นิ้ว หรือเรียกกูเรนมาร์ทู3นิ้วก็ได้ไม่ว่ากัน ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าเกิดใครมีคาเรนบิชอปที่ผ่านมา ก็ไม่ต้องสุ่มหาก็ได้ ส่วนตัวนะ หรือ ใครยังไม่มีเลย แต่อยากได้คาเรบันนี่จริงๆ อันนี้ผมไม่ขัดศรัทธานะครับ แต่เราจะมาดู skill กับ ไอตัวหุ่นเนี่ยเรามีข้อมูลอยู่แล้วเนาะก็เลยไม่ขอพูดถึงแล้วกัน แต่เราจะมาพูดถึงคาเรบันนี่ว่าจะมี skill gimmick แบบไหน support กลุ่มภาคีได้มากแค่ไหน อันนี้น่าสนกว่านะครับ ถ้าเกิดมันทำให้กลุ่มเก่งขึ้นก็โอเคอ่ะสำหรับผมนะ โอเค ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย ไปแล้ว